ติ้งตองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะเนี่ย
เรากำลังจะพาเด็กมาเดินเที่ยว
น้องผักบุ้งจะไปเที่ยวที่ไหน
ไปหัวถนนค่ะ
หัวถนนคือ
ปากกอกนะ
ซื้อมาใหม่เหรอคะเนี่ย
ประกอบคือ
ใช่ปากกอกเนี่ย
ไป น้องผักบุ้งจะไปประกอบนะคะ
ปากกอก
อะไรคือประกอบ
เนี่ยหัวถนนนี่ไงหน้าปากซอย
หน้าปากซอยเรียกว่าหน้าประกอบ
หน้าปากซอยนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมารับคุณย่ากับคุณปู่ด้วย
เราจะมารอรับคุณปู่คุณย่านะคะ
ใช่ไหม นี่ เท่จังเลยเนี่ยรถคันนี้ใครซื้อให้
แม่ซื้อ
เหรออ๋อแม่ซื้อใช่ไหม
ย่าบอกว่า ตอนแรกแม่จะไม่ซื้อหรอกย่าบอกว่ากูให้ตังค์มึงไปตั้งนานแล้วมึงไม่ซื้อให้มันสักที ก็เลยซื้อ
ปะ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 เรียกปะปะปะได้ลูก ปะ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 
นะ
มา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 
ไม่ยอม ตบเลย
ติดตีนได้ไหมพี่
อะไรอ่ะ
หยุด ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านละมุเก่านะครับ วันนี้ก็จะพาน้องผักบุ้งออกมาเข็นรถเล่น รถคันนี้คุณแม่ซื้อมาให้ในราคากี่บาท
1,390,000 บาท
นี่คือรถประจำตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน น้องผักเอ๋ย นี่
ไหนดีดีให้แม่ดู
อันนี้คือแต่นะครับ
ดีให้แม่ดูหน่อย
ดีดยังไงลูกดีดยังไง
ดีให้แม่ดูหน่อย
ดีดยังไงคะ
ไหนผักบอกบุ้งดีดิผักบุ้งดีเร็ว
ดีดไปไหม ยุงเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย
ผักบุ้งดีดิดีอย่างที่ดีแม่ เดี๋ยวให้
เห็นขนมเห็นขนม
ดีดิไหนดียังไง
ทำไงลูกทำไง
ดีดิ
ทำไง โอ้โห เก่งจังเลยอีกทีนึง
อีกทีอีกทีแม่ไม่ได้ยิน
อีกทีนึงลูก โอ้ย ทีนึง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ้าวไม่ดังกดดังๆเนี่ย
ทีนึง โอ้ย นิ้วหรือแง่งขิงอะ ขำอะไร กัดขำอะไร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของบ้านละมุเก่ายามเย็น เป็นถนนเดินเข้าไปสวยงามเลย รอบๆนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นบ้านใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นถนน แต่ว่ายังเป็นถนนลูกรังอยู่อนาคตก็อาจจะเป็นถนนปูนเนาะ มาอีกไหม มาอีกไหม มา
ถ่ายรูป
จอด จอดเฉยเดี๋ยวยุงกัด
ถ่ายรูปก่อน
โอเค ถ่ายรูปมาถ่าย ถึงแล้วครับ บ้านช่างพิลม โหไก่เยอะไปไหมเนี่ย ไก่เนี่ย คุณว่าไงคุณเป้ย ว่าไง ว่าไงคุณดำ ขาว ดำขาวดำว่าไง ฮะ ว่าไง ปุย อันนี้ หมาที่บ้านนะครับ ปุยขาวดำปุย ปุยเล็กปุยน้อย ปุยใหญ่ แล้วก็มีดำขนเขี้ยนขนปุยนี่
จะแนะนำให้ทีละตัว
ก็แหละสุดๆนะคุณเป้ย
นี้ชื่อหมีขนเฮี้ยน
หมีขนเฮี้ยน
หมีเหมือนกัน อีนี้ชื่อหมีปุย
หมีปุย
อันนี้ชื่ออีหมีใหญ่
หมีใหญ่เดี๋ยวหมีใหญ่ใช่ไหม
หมี
พูดชัดๆนะหมีใหญ่นะ
อันนี้ชื่อไอ้ขาว
เออ
นี่ชื่ออีเป้ย
เออ
นี่ชื่อไอ้ปุย
อย่าไปเรียกอีเป้ยเรียกว่าคุณเป้ย
คุณเป้ยแล้วก็ไอ้ปุย
คุณปุย มีคุณหว่าอีก อะไรเนี่ยนี่เขาเจอน้ำเต้าแล้วเขาชอบนี่มานี้มานี้มาดูนี้อุ้ย
ลูกอะไรเหรอลูก
นี่ดูด้วย เปิดไฟเออเปิดไฟ นี่
ลูกอะไรลูกอะไร
ชอบน้ำเต้า
จะเอาเหรอลูก
จะเอา
จะเอาเหรอลูกนั่นโอ้โหถีบกูเลย
นี่ชอบน้ำเต้าอ่ะ
ปุ้งหนึ่งปุ้งปุ้งปุ้ง จับหน่อยเขาจับหน่อยเขาจับหน่อยปุ้งปุ้ง ตุ้ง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  ปุ๊บปุ้ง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  เอ๊ะ มันคันป่ะน่ะแม่
ตึง ตึง ชอบ
ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง
วันนี้ไปไหนมาบอกย่าดิไปไหนมา
เออนี่แน่นี่แน่มาเลยลูกนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ไหนไหน เออไหน
ดูหัวที่เนี่ย ผมก็ไม่มี
ไหนไหนหนูจะไปไหนหนูไปไหนไปไหนลูกไปไหน เออนั่นนั่นนั่นหนูจะไป
มั่วแล้วมั่วแล้ว
มั่วแล้วเออมั่วแล้วหาไข่ต้มเหรอลูกโอ้ดูทำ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  นั่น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 หนูจะไปไหนลูกหนูไปไหน นั่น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  โอ้โหออกอาการออกอาการหาเอกแล้วหาเอก
เฮ้ย
ขู่ หนูขู่แล้วขู่แล้ว ไป ย่าจะไปทำงานอีกแล้ว
ทำที่ไหน
บ้านพี่บอย
วันนี้นะ
ผักชี
ทำไมไปวันนี้
ไปฉาบไอ้นั่นให้เขา
อ้าว
ไหนไหนลูกไหน เออไข่ตุ๋นไม่เอาไม่เล่นมันแล้วลูกเออไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาย่าไม่เอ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 าเดี๋ยวมันกัดเอา เดี๋ยวไข่ตุ๋นเนี่ยมันกัดเอาลูกไหนไหนไหนหนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรเนี่ยย่ามันจะขู่นะไหนไหนหาไข่หาไข่ หาไข่ตุ๋นน่ะลูก
มั่วมั่ว ผักชีมันขี้นี่ ผักชี ถ่ายแมวขี้ซะหน่อยสิ ขี้ออกไหมเนี่ย อ้าว แล้วทำไมไม่กบ ผักชีขี้แล้วทำไมไม่กบด้วย